สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับแฟนเพจ Isuzu สยามซิตี้สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้นะครับเซลภัทรนะครับ สู้ทุกคันดันทุกเคส จัดได้ทุกโปร จัดได้จริงนะครับผม ตัวนี้นี่ วันนี้เราพามาชมตัวรถ MU-X All New MU-X สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกรด Elegant หรือตัวรองท็อปนั่นเองนะครับผม สีน้ำตาล สีใหม่ของเราสวยงามมากน้ำตาลมาลาเกสนะครับผม ตัวนี้ราคารถจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอ่าวันนี้ครับมาพร้อมกับชุดแต่งของ S-Sporty นะครับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเรานะครับผมสำหรับชุดแต่งที่แต่งอยู่บน Elegant คันนี้นะครับผมจะเป็นตัวชุดแต่งสีดำตัดแดงนะครับผมเป็นชุดแต่งแปดชิ้นนะครับผมก็จะมีกระจังหน้านะครับผมสามชิ้นนะครับมีตัว U นะครับครอบกระจังหน้านะครับแล้วตัดด้วยสีแดงนะครับเพื่อให้มีความมีมิติมากขึ้นนะครับเข้ากับสีน้ำตาลของตัวรถนะครับผมแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นสเกิร์ตนะครับเล็กน้อยนะครับสำหรับชุดแต่งชุดนี้เหมือน ลูกค้าที่ไม่ต้องการที่จะแต่งให้มันโอเวอร์จนเกินไปนะครับแต่งแบบเรียบง่ายหรูหรามีสไตล์นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับ ชุด สเกิร์ตหน้านะครับผมที่เป็นแบบว่าสีดำตัดแดงนะครับผม อนอกจากชุดสเกิร์ตหน้าแล้วนะครับ ยังมีตัวชุดครอบไฟ กระจกมองข้างนะครับ ครอบกระจกมองข้างตรงนี้ทั้งสองฝั่งนะครับก็จะมีลายเส้นตัดแดงนะครับเพื่อให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็เรามาดูกันที่ด้านท้ายอีกนิดนึงนะครับผมตัวนี้จะเป็น ชุดสเกิร์ตท้ายนะครับ อ่าเป็นดำตัดแดงเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีท่อ ท่อซิ่งท่อหลอกนะอันนี้เป็นท่อหลอกสอง สองท่อนะครับผมอ่าก็จะ เพิ่มมิติให้กับตัวรถนะครับแต่ไม่ดูโอเวอร์จนเกินไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาดูเรื่องของ ฟังก์ชันออปชันต่างๆของตัวรถนะครับสำหรับตัว Elegant เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวแม็กล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผมเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับผมแล้วก็จะมีตัวของเซ็นเซอร์หน้าสี่หลังสี่นะครับผมเป็นแปดจุดนะครับผม อ่า เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะ กะระยะเมื่อมีรถ เข้ามาใกล้ๆนะครับหรือ มีรถผ่านเข้ามาหรือว่าถอยจอดนะครับเราสามารถกะระยะได้นะครับความห่างนะครับเขาก็จะมีการเตือนนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะ โฆษณาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงสำหรับ MU-X All New ของเรานะครับ ก็คือภายในนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ลูกค้าชื่นชอบมากนะครับ สำหรับภายในก็คือจะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นวัสดุคูลแม็กสีน้ำตาลนะครับผมไม่อมไม่สะสมความร้อนนะครับผมแล้วก็ให้ผิวสัมผัสที่นุ่มสบายนะครับ นอกจากนี้ MU-X เนี่ยยังตกแต่งในเรื่องของชุดแต่ง Piano Black นะครับผมแล้วก็ตัวของโครเมียมเข้ามาด้วยเพื่อให้รถมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับอ่าสำหรับทุกเกรดรุ่นนะครับ ตอนนี้จะมาพร้อมกับระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ auto brake hold นะครับอ่าสำหรับผู้ใดที่สัญจรอยู่ในพื้นที่ที่เป็นรถติดอยู่ในเมืองนะครับ ก็จะสามารถขับได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วยระบบ auto brake hold ครับสำหรับระบบปรับอากาศนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ Dual Zone นะครับ แยกซ้ายขวาอิสระระหว่างกันครับ ครับผมคันนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟภายในนะครับ ที่สามารถเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับ เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผม แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี อีก สอง พอร์ต ครับแล้วก็ที่ลูกค้านะครับรอคอยกันมานานก็คือเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เพียงแค่สัมผัสนะครับ ก็เปิดเป็นระบบไฟฟ้าขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็พร้อมระบบปรับตั้งอัตโนมัตินะครับ ครับผมสุดท้ายนะครับ พัดขอฝากนะครับสำหรับแฟนเพจ Isuzu สยามซิตี้สาขาเกษตรนวมินทร์ทุกท่านนะครับ ลูกค้าที่ต้องการดูรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับเจ็ดที่นั่งแบบนี้พร้อมชุดแต่งของ S-Sporty นะครับ partner ของเรานะครับ สามารถติดต่อทางที่ปรึกษาการขายได้ตลอดนะครับผมทางหน้าเพจนะครับผมแล้วก็ทาง inbox นะครับผมแล้วก็ ขอ ฝากด้วยช่องทางช่องทางหนึ่งก็คือ YouTube นะครับเพจ Isuzu สยามซิตี้สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับผมเป็นช่องทางใหม่ที่เราอัปโหลดคลิปต่อเนื่องออกมาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ